ໂຕໃຫຍ່ໆ ນີ້ ນີ້ໂຕໃຫຍ່ໆ ນີ້.
ມາແລ້ວ.
ໂອ້ ມາແລ້ວ ເຮືອຄວາມເດ້ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ມັນຄັກເອີຍ ປານີ້
ອີ່ມເນາະ.
ກິນນ້ຳບໍ່ຮະ? ກິນນ້ຳບໍ່ຮະ?
ເປັນໂຕເລີຍ ມືບັງເລີຍ.
ນີ້ເດ້ນີ້
ຍົກຂຶ້ນ
ພຸ້ນ ເກືອບໃສ່ຕັນພຸ້ນເທິງ.
ມາ
ນີ້ ໄຜເຮັດເພິ່ນ. ເອົ້າ
ປາດຸກສອງໂຕໄດ໋.
ປາໂທ້
ບໍ່ທຳມະດາໄດ໋.
ບໍ່ທັນຫັກຫຍັງ.
ເບິ່ງເອົາ ຈັບປາສອງມືໄດ້ສີ່ໂຕ.
ແມ່ນ ປາຂ້ອຍປົດອອກແຕ່ແຫວ່າງນັ້ນນີ້.
ເອີ ໂຕໜຶ່ງ ສາມ <laughs> ສາມ
ເຫັນແລ້ວເວົ້າໄປເລື້ອຍໆ.
ໄປ ໄປ ໄປໄດ້.
ສະບາຍດີຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບ່າວບອນກັບທີມງານກໍພາກັນມາລົງປາໄດ້ມື້ນີ້.
ນີ້ ຂີ້ມັນໃສ່ເມືອງມັນເຄືອເກົ່າ.
ຍັງມີຢູ່ເນາະຄຳຄົມນີ້ ກໍຮຽກວ່າໝົດໄປແລ້ວ.
ມັນຊິໄດ້ເບິດ.
ຮະ ມື້ນີ້ມານີ້ແຫຼະ ມາຫາປາກະບອກຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ຫຼາຍຄົນກໍຍັງເຫັນບໍ່ຄັກມື້ນະ ມາເອົາກັບບ່າວແຫຼມ ແຕ່ມື້ນີ້ມາໃໝ່ທຸກຄົນ. ນີ້ ບ່າວຍົງເພິ່ນພາໄປເອົານະ.
ບ່າວຍົງເພິ່ນພາໄປເອົາ.
ພາໄປເອົາໄດ້ມື້
ແຕ່ວ່າເລື່ອງເອົານີ້ <laughs> ຕ້ອງບ່າວບອນ.
ມາເມື່ອວານນີ້ມັນຄ່ຳແລ້ວ ມັນບໍ່ທັນ ເອົາໃໝ່ມື້ນະ.
ລືມຫົວໂຄມຄືວ່າເລີຍ.
ມື້ນີ້ຕຽມນີ້
ນີ້ນະ ອີຫຍັງນີ້ນະ?
ນີ້
ຖົງແຍງ
ຖົງແຍງຂອງຢູ່ຂອງກິນ ເອົາເຕັມຖົງແຍງນີ້ແຫຼະມື້ນີ້.
ເອີ ບໍ່ເອົາຫຼາຍ.
ເອີ ບໍ່ເອົາຫຼາຍ.
ຕອນແລກເອົາແຕ່ສອງມາຕອນແລກ.
ດຽວມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນຳແຄມນ້ຳແຄມໜອງວ່າໂຕ. ປ້າຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງເຮັດກິນແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນ. ເອີ ພາດວ່າໄປ ໂອ້ຍ ປາມັນໝົດແຕ່ວານນີ້ແລ້ວ ລຸບ.
ບໍ່ວ່າດອກ ມື້ໄປມາວ່າຊິເປັນນັ້ນນະ.
ເອີ ຈັກແຫຼະ ເຈົ້າມັນຊ່ວຍເນາະ.
ວ່າທຸກຄົນລະຫາງທ້ອງມາກິນປາກະບອກຄັກກະດອກ.
ດຽວຖ້າເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ກິນ ຫຼືວ່າຊິໄດ້ແຫ້ວໄປ.
ແຫ້ວ.
ເອີ ເອີ ມັນນ້ອຍກວ່າແຫເຈົ້າໄດ້ເປີມ. ນີ້
ນີ້ຄັກ.
ປາໃຫຍ່ແລ້ວນີ້.
ເນາະ ໄປລຸຍ.
ຈົກແຫເຮົາອອກມານີ້ບໍ່ບັກ.
ລອງແຫໄດ້ມື້ນີ້.
ໂອ້ຍ ສອງນິ້ວ.
ໃຊ່ລຸງເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ເອົ້າ
ບໍ່ໄດ້.
ເຈີຊ່ຳນັ້ນ ເອີ ເອົາປາໃຫຍ່ວ່າ.
ວ່າກຽມເຄື່ອງກ້ອຍມາຢ່າງດີເດ້ມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແຕ່ເຮົາກໍໄດ້ເນາະ.
ເອີ ເອົາ
ບໍ່ກ່ຽວເຂົາເດ້.
ຢ່າໃຫ້ລາວໄດ້ກິນນຳຊະເນາະ.
ເອີ ເຂົາບໍ່ຢາກແລ້ວ ເຂົາກິນຄູ່ມື້.
ເອີ ໃຊ້ອັນນາພາເມືອແລ້ວບໍ່?
ເມືອແລ້ວ.
ໂອ້ ຜູ້ສາວພາເມືອເລີຍ.
ຕົວໃຫຍ່ກັບຕົວນ້ອຍຫຼຸດເບິດ.
ເອົາ ຕຶກກະຈົນເມື່ອຍແລ້ວມັນ.
ລົງມາເບິດໂລດແຫນະ.
ເອົາ ໄປທຸກຄົນ. ມາ ມື້ນີ້ເປັນພານແຫໄດ໋ ມື້ນີ້ພານແຫພານປາອີກໄດ໋ທຸກຄົນເດີ.
ปลดไว้เทิงเลยบ่เกิบนะ
เออไฟวาวดอก
เออจอดไว้แลกเกิบรถเท่าน่ะ อันนี้มีคนตึกสะดุ้งอยู่หลุมถามบ่
แม่น
เจ้าบ่ได้เอาปลาบ่
บ่เปิดเลย
เปิดละ
เบื่อละ
เบื่อแล้ว
เอามือได้สิปิดบัดนี้
ปิดถาวรเลย
ปิดถาวร เออคนอยู่บ้านนี่เขาเมื่อยกินแล้วเนาะปลาเนาะ
ขอจะสะออนปลาเห็นแหละสะออนสะออน
ไป
เนาะ
เออเห็นหลายก็เลยสะออนมึง
บ่ได้พ่อ
เอาพันหนวดจัดไป
อยู่บ้านเฮาบ่ได้พ่อ
อยู่บ้านเฮานี่พอจะหอยบ่
บ่แหลมงมแต่หอย ใช่
เอาเด้มันขึ้นแล้วได้ไหมฮะ
เอาแม่บ่ทันแหละฉลามนะเอาโลด เอาโลดบ่ทันแหละ
ปลาใหญ่ได้อยู่ไหนนะ
เอาโลดเอาแหโมยงหันอัญญะโลดตึกโลดคอยสิปลดดอก พอดีพอดี
นี่จะเบิ่งในปลาสลาม
อ๋อ
เอามองอ้อมบนเก่าอ่ะ
มองออกก่อนบ่
โอ้ป่ายังขึ้นอยู่ทุกคนเอ้ย อันนี้แม่เฒ่าอันเก่าฮะบ่แหลมเอิ้นถามมึงด้วยแม่เฒ่านะ
แม่เฒ่า <laughs> มันคือเก่าอยู่บ่
เออมันอยู่
ป่าเมื่อวานนี้เต็มถุงบ่ โอ้ เออ บ่เอาแหโมยงนั่นแหโมแลมนะถึกนะโตใหญ่นะ
หัวตำไม้คือบ้านอีกซะ
อ๋อจนหัวโน่เมื่อวานนี้ไม่เท่าเอ้ย
เลิกบนนี่นะ
เออเลิกพอดี พอดีเพียงคอหรือถ่วมหัวนะอันเดะขึ้นบ่อยู่แหหน่อยบ่ตึกก็ได้อันนี้นี่ฮะ เอาเฮ็ดบัดนี้เอามันมนๆเด้อเฮ้ย
ยงไปใช้ก็แหน้อยๆที่ย่างลงไปย่างกระดอกกระเดียดเดี๋ยวนี้
แหใหญ่เลยอันนี้แหใหญ่ตาทีชื่อได้นี่
เอาเลยตะวัน
เอาเลย
อ๋อปวดดูเบิ่งแน่ฮะกูเจนออกจากนี่
โอ้ โอ้พี่เจ้าไปเฮ็ดในนั้นไปเลย
ไป
โอ้ย
มันแห้งโคตรเลย
มันแห้งเกินแหละหากระลงเด้
ปลดออกได้อยู่
นี่ป้าละว่านี่ห่าน
ได้บ่ได้เอิ้นปลาได้
นี่
เขาเอ็นปิ้ง
ใส่ของก่อน มานเลยเฮา หาเก็บปลาหมูใส่ของก่อน
นี่ต้องสิได้ก้อนมาพี่
หืม
มาพี่เพิ่นว่ามาพี่เพิ่นว่า
นี่จังหวะได้ก้อยนะนี่แนวสิได้กินนะ
สลามอัญญะ
นี่เบิ่งนี่นี่
โอ้ ตดก่อนจะบัดโอ้ แนวนั้นบอดแล้วแหละคอยตึกเมื่อวานนี่อัญญะนะ คอยว่าแล้ว
เอาได้ใช้ของคอยได้สั่
ฮะ
คือเอาแต่ของเจ้ามา
<laughs> ยกเบิ่งดู นี่บอลนี้แหละคอยว่าเมื่อวานนี่ปอเห็นบ่ยง
มาเอา
กลับมานี่
มาเอาเหือมามาปลดออกแล้วนี่
นะยางมาหาเหือก็ได้โมนะก็สลามคือกัน นี่โอ้นี่ป้านี่อยากลองเบิ่งเด้นี่
พอดีก้อยเลยได้นี่
โอ้ยกัดหัวจั่วแจะ
ปลามันขึ้นดินน้ำเวิร์น
นี่ๆๆ ใส่ของนี่เด้
เพิ่นเอาไปเลยได้สองตัว
บ่ได้
บ่ได้
บ่ มันนี่ อย่าบอกนะ เอาบ่ โอ้ เอาบ่เก่าเลยเนาะ
บ่ บอลไม้
นี่ได้พานยง นี่ โอ้ เบิ่งจากการวีแห
น่ะ
เอาเบิ่งเนาะ มาแล้วมันคือเก่าเบิ่งเนาะ คันคือเก่านี่ก้อยแจ่วเลยได้ตะนวลเด้
หินผู้ไว้บ่แถวผักหินลุ่ม ปลามันอยาก
นี่ตึกแบบมันฮอดในนี่นะ นี่นะ
ตึกแบบบ่มีงมเลยได้บ่แหลมนะ
ตึกห้าวได้ ถือเก้าบ่ถือคือแบบ
เออ บ่ถือก็บ่ได้แหละ อู้ ปอ
เฮ้ย ตึก
อุ้ย มางมเอาในตีนนี่ เฮ้ย แถวๆ ปลายตีนนี่
ปลาขอนะ
เออ กูหยิบแล้วงมมานะ
มานั่นแหละ มันอยู่ตามภาคหินเนาะ
มึงเพิ่นสิได้หรือบ่วะ ปาดโธ่ มา เอามันโลด ทันบ่ ทันเด้
ไผเฮ็ดอะไร
ไผเฮ็ดเพิ่น ตีเอิกเลยแม่
นี่ ไผเฮ็ดเพิ่น เอ้า
นี่
เร็ว อันนั้นก็ปลาคออีกแล้ว โอ้ หมานแต่ปลาคอเนาะ เอา เจ้าน้อยนี่ลอยแจ่วปลาคอเบิ่ง
จวด โอ้ย กล้องบ่แตกซ้ำ
แต่ว่ามุ่นนะ
ไปหมดแล้ว อื้อ ดองแล้ว
ปลาน้อยนี่นะ
ฮะ เฮ็ดแจ่วก่อน เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วทุกคน เนาะ
คุยแจ่วเนาะ
เฮ็ดปลาลอยแจ่วกันมาเนี่ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
ใส่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เราเป็นอะไร
ใส่ตัวใหญ่หรือบ่ เฮ็ดลอยเลยเนาะ นี่
โอ้ ปลาคอ
โอ้ เจ้าสิลอยปลาคอบ่ ยอมนะเด้อนี่
กัดเลยดิ กัดตู้ไอ้เลยดิ
เบียดเลย ตึกเฮใส่
มีหยังอันนี้
ได้ปลา
ฮะ น้ำตาลบ่นี่ เป็นนัวเนาะ นัว อ่ะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เกลือ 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 ใส่เกลือเฮาได้ซะ
นั่นละ บักนาวก็ใส่ บักนาวก็ใส่หลายส้ม
เออ ใส่หลายก็ส้มหลายแล้ว
มีเกลือก็เอาปลาแดกลงรถ
เฮ็ดแจ่วเนาะบัดนี้ โอ้
ให้เจ้าเฮ็ดก็บ่เฮ็ด เฮ็ดเองเลย
เจ้าเฮ็ดจังแซ่บ เพราะว่าเห็นเจ้าก้อยตอนเทื่อนี่ โอ้ เหลือแต่ลายถ้วย
เออ แนวนั้นบ่
เออ ก็เลยถ่ายเจ้าเฮ็ด
เออ เจ้าเฮ็ดบ่แซ่บ
หึ บ่แซ่บ
เอา โอเค เดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กิน ก้อยแจ่วนี่แหละ
บรรยากาศเนาะ ไปนำเซ ผู้หว่านแหก็มา ผู้ก้อยแจ่วก็ก้อยกินไปนำ
เออ
กินอิ่มแล้วก็ขึ้นได้มานี่
มาหาอยู่หากินเนาะ ใช้น้ำเฮาเด้ เบิ่ง
ไม่ลายปานนั้นดิโอ้ยบ่ลายปานนั้นเลย
ปลาลอยแจ่วเฮ้ย
ว้าเสียลอยปานนั้น <laughs> ลอยกระเดียกระดอ
อ้าวน้ำน้อยมันก็ตายแล้ววะ
ก็ลอยบ่ได้เนาะ
เออ
นี่
เอาพอดีงามพอดีงามนะพอดีเหนียวๆจังหน่อย พอได้คุย
อันนั้นมัน ควายน้อยเกลือกต้มมันนั่น กันเหนียวๆนั่น
เอาเกลือกต้มหรือเป็นอะไรท่ะ
เอาเกลือกต้มบ่
เออ
บ่วงเฮากับบ่มีทุกคน เฮ็ดแบบนี้เลย ได้ละ ใส่แล้วมังนาวนี่
ฮะ น้ำคือว่าลายอยู่
เอามาแม่คันว่าลายนะ
ทำไม ตัวลายทงอยู่
มังนาว4-5 ทงพุ่นนะ
โอ้
แน่น่ะก็มีทงทง
มังนาวไผก็เอามาไผก็เอามา
เอ้า
บ่เอามังนาวบ่แหลมเนื้อมันจังอันแซ่บ
เรือหันก็เอาทงมาให้คอยซื้อมากินเพื่อนดอก
เอารถ แบ่งกันกับแบ่งรถ
อะไรจะยู่นะเฮ้ยเฮาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
พอแล้วบ่เนี่ยฮะ
พอเอาบนน้ำนี่คือจะล่มเนาะ
เดี๋ยวแล้วยังว่าขึ้นไปนั่งอยู่งูนี้มันเป็นอะไร
บ่แต่ว่ามันคักดีเฮ้ย
ซอยเลยบ่
ซอยมังนาวซอยมังนาว
ซอยมังนาวใส่ก่อน
ฝายากไปหา
เราได้ป้าแล้วมาโลดมาจุ่มรถนี่
เดี๋ยวสิขลุ่นก่อน
ป้าตัวมีด
ซอยฟ้าเขาสิย่างไปหาได้ข่อยนี่เลย
มาเด้อทางมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมีปลากลับมาเด้อ
เสียขนาดบ่าวแหลมว่ะ
ยัง
กินแบบทั้งทีเลยขักกันดีป่ะ
บ้าเถอะแน่นั่นบ่เฮ้ย
คมๆจังหน่อย
มันอยากเข้า
เว้ย
มันอยาก
เป็นได้พอดีแล้วแจวนะ พอดีแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ววะ
เขาก็ได้ช่องโตเขาก็ได้
ใช่ปะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใช่ป่านี่ได้พักแล้วนี่
งุ้มมาทางนี้แหละ
ใช่ละคลองเฮาเฮ้ย บ่เอาได้ตัวเนี้ยกระบอกได้
ว้าเถอะ
มึงใช้เฮ้ย
ตึกเห็นได้ปลากระบอกมันกินมันจะกินปลากระบอก
บ้า นี่ข้าวกัน นี่ข้าวทุกคน
คุณเอาค่าน้ำเลยได้นี่ไง
มักเพชรดิบมักเพชรแดง
หินกับพ่อหินว่านี่
มาโลดมาโลดมาแม่ เอาละมุดนี้ มุดน้ำนี้เลย เด้ปลากระบอกหนึ่งโต หยิบทิมลงมาดู ที่เฮ็ดเพิ่นเบิ่งดู โว้ยอมเด้อบ่แลมเด้อจะทิมมาแบบนี้นะ
อะไร
นี่
อ๋อต้อง
ปลากระบอกหรือว่านี่
ใส่ผักนะ
งานเบิดแหละนะฮะ ตึกมากเลยบ่ได้พ่ออีมบ่ได้อีมเนี่ยดอกอันได้มากนะครับต้น
ใส่ละ
โอ้ คาน้ำเลยเนาะ
เฮ้ย เขาเปียกพร้อม
มือเปียก มือเปียก
ใส่ผักนะเบิดแล้ว ผักกับนะ ลงมาดีกว่า เออ นี่ คักโลดอะ
โอ้ จับมันเลยฮะ
มันจะออกมาใส่ถ้วยแจ่วเลย
โอ้ บ่โดดใช่ไหมเนาะ บ่โดดลงไปใส่อะไรเนี่ย
จางพุด แจ่วจางพุด
ดีแดงๆ แดงๆ เลยทุกคน
แจ่วจางพุดนี่นะ ขาดเกลือมันนวดเลยนี่
ขาดมันนวด ขาดเกลือ
แจ่วมันจะครบมาได้นะ จะบอกมันครบยังแน่ดิ
จักอะไรครึ่งเฮือแล้ว ครึ่งน้ำ
ปอเฮ็ดแบบบ่ซอเก็ตเลยบ่ บ่แหลม
โอ้ รุ่นนี้แหละ กินบ่ได้ซอเก็ตได้ กินซอเก็ตบ่แซ่บ
บาดเอาเด้อ เด้อ ผักนี่มันสิได้บ่คู่กันปานใด
เขากับเขาเปียกบ่
เด็ดหัวเลย
ว่านั่นเด็ดหัวนี่ บ่ต้องเด็ดหัว
ปาดโธ่
ยังเก่ง
กินโหดแท้เนาะ
คือมาโหดแท้เนี่ย
ทั้งหินทั้งอัน
ปาดโธ่ ดึงเหือไปนำอ่ะ
กินไปอยู่ซื่อได้ ดึงเหือไปนำ
กินไปนำ ย่างออกกำลังกายไปนำทุกคน
ดึงให้ยังก่อน จะมาดึงให้ยัง
จัก ตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ตัวใหญ่ๆ นี่
มาแล้ว
โอ้ อะไรเหือความเต็ม อะไรเนี่ย
โอ้ย
หลุดปากเลย ยิงแขวแล้วก็บอก ลงมาเลยแม่น่ะ บอกแล้วมันยังบ่ทันพอกิน
นะ พอดีเลยนี่
กัดเอาเลยนะ
โอ้ย มีดก็มีเนาะ
หั่นค่ะ
โอ้ย ซอยเป็นตอนเป็นตอนเลย
เป็นต้นแล้วครับ
นะ ผู้ใดมักบ่ได้
ชอบแบบไหนทำแบบนั้น ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน ความสุขของพวกเฮาก็คือ
กิน
หาอยู่หากิน
หาอะไรก็กิน เมื่อ
มองเห็นโอโยเนาะ
เมื่อแล้ว
เมื่อละทีมเขาก็กระสะนะ
ทีมเขาก็กระสะตอนนี้นะ
ห่างรีมอง
เอาแม่งเผ็ดร้อนนะ พระเชษ
เข้าได้
ปาโต นี่ก็แซ่บท้องแล้วทุกคน
ยังไปยังมาพูดน้ำทำ แบบ
เอาออกมาเขาในถุงนะ
อืม
ปะไว้เขา ปีนลงน้ำที่พุ่นถุงในถุงไข่นะ
กันยางเหยียบไปเหยียบมาอยู่บนน้ำมันมีอยู่ เมื่อกี้ก็ดึงดีตายจ้ะ
มั่งคักเออ
บาง อิ่มเนาะ
กินน้ำบ่ฮะ กินน้ำบ่ฮะ คอยหูได้จะหมดกินน้ำนะ
มาว่า
พอเกลือบ่เอา
เบิ่งสิเฮ็ดเพิ่นเบิ่งดู
เอาปลาปากเลยบ่เนี่ย มาดี
เนาะงามเพิ่นเนาะ
เมียคอยมักให้ได้จะไปกินบ่
เออเออมื้อให้เมียเจ้า นั่นละพอดิ
เขามักได้ครับ
โอ้เขาก็มักคือกันเหรอ
ยาละซะ กินแต่ปลากระบอกนี่แหละ
หมูให้กินนะ
บ่แล้วหมอนำมักปลาคอดิจ้ะ
อย่ามันปลากระบอกกระแซ่บ
ฮะ ปลาขึ้นบ่ เอออยู่มันซื้อด้วยจ้ะมัน บ่มีโคมเป็นเข่าอีก
มันต้องเข้าคม
คันกลางคืนมันคืนนี่ชุมเฮาสิอยู่กลางคืน นี่
มีดอกบ่นอนบ่ยากแล้ว ควรหลาย
จำเบะเข้าไปเนี่ย อืม
บ่นอนกระโจกเป็นหมู่ยุ่งแก โอ้ยบ่ยากดอกบ่นอน โอ้โหสองสามเฮือนอยู่
นอนไปยัง เนี่ยปลามันขึ้นนะ
มันอยากนอนมันนอนเรื่อย
แฮกระนัดเขาแล้ว ยังตานหน้า
คันปลาอันอื่นพวกเฮาก็บ่กินแบบนี้หรอกทุกคนเลย
เนาะ
ก็มักพวกไม้ ไอ้พวกไปหาขวบไม้ ได้บ่ได้บ่จักแต่เสียเวลาน้ำไม้กับพวกหุ่น
เพราะมันคุ้มค่าเขาใหม่อะ แม่นโยนไม่ร้ายแต่มันคุ้มค่า
ครับ มันได้มาแล้ว
โอ้ยอยากให้ก้อยอีกเลยนะ
เฮ็ดให้เบิ่งดู เป็นโตเลยมือบังเลยเฮ้ย
นี่นี่
ยกขึ้น
พูดเกือบใส่ตันพูดเถอะ
มาเถอะ มาเถอะ กิ่งไปกิ่งมาเนาะในปากเนาะ
ลอยไปลอยมาเอาขักบ้านอื่นจะลงเอง
ปลามันยังดิ้นอยู่เด้ มันสิลงเองนะ
บ่ได้ค่อยอันนั้น อันนี้เอาไปให้ย่าเพิ่น บัดตะกี้อยากไปนาแล้ว
เออ หมานเนาะเจ้าเนาะ ตึกแห 2 บาท
ก็ได้กินแล้ว โอ้ หลาย
2 บาทหั่นเราตึก
2 บาทหั่นได้ ที่เหลือบ่ได้
ตึกไปตึกมาจังซั่นแหละ
ตึกเมือเด้อ ตึกเมือเด้อ มันไหลไปไหลไป
เออ เบิ่งเฮือนะแม่ มันไหลไปเลยได้หั่นใด โอ้ เอา พู้นแหละ เลาะขึ้นเทิงอีกทุกคน บ่าวแหลมนะยังบ่เซาอยู่ เมื่อกี้เซาเลยเด้อ เซาเลยเด้อว่ะ ยังบ่เซาอยู่นะ
ยังบ่เซาอยู่
เดี๋ยวเลาะขึ้นเทิงพุ้น ไปตึกอยู่วังเทิงอีกทุกคน
ฮะ
ว่าคันเจ้ามั่นใจเจอจะมื้อก็สิตึกปลาให้เจ้าเฮ็ดก้อย เอาเตามานำตึกเลย
เออ คักแท้
ข้อยมักกินแบบนั้นแหละ
เออ เออ คันได้เต้ามันนะ
เดี๋ยวข้อยเจอเจ้าก่อน
มื้อหน้า มื้อหน้า
ได้กับปลานี่บ่แม่นว่าโม้ดอก
เออ ในบ้านนี่เนาะ เช็ด เช็ด หยิบเลี้ยวไวๆ หมดแล้วบ่แจ่วนะ เด้ เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดอีก นี่ ปลาเฮาส่วนหลายก็ยังเหลือแต่ปลาข่อเด้ทุกคนเลย ไปได้หลายแน่รอบปลาข่อ รอบนี้ปลากระบอกนี่กินเกือบเบิดละ เก็บไว้ได้เขาเปียกนะ ไปใส่หัวเหือ เรียบร้อย เอาแล้ว ออกแต่แห
ขึ้นมาเถิด โอ้ อะไรวะ ปลาดุก
ปลาดุกสองโตได้
ปลาเถอะ
บ่ธรรมดาได้
บ่ทันหักเงี่ยง
เบิ่งเอา จับปลาสองมือได้สี่โต
แม่น ปลาข่อยปลดออกแต่แหว่านั่นนี่
เออ ตัวนึง สาม <laughs> สาม
เห็นแล้วเว้าไปเลย
โอ้ ได้สี่ สามโตพู้น ปลาดุก ปลาดุกสอง
เดี๋ยวปลาดุก โอ้ คักคักคัก
มือพิฆาตมาแล้วบ่ต้องห่วง ถ้ามันนำมือพิฆาตนี่ก็บ่
โอ้ย มือพิฆาตสิฮ้องไห้เนาะ
ฮ้องไห้หมดคืน ฮะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดขึ้นแล้วทุกคนว่าสิได้หลายได้น้อยปานใดมื้อนี้
แต่ว่าตอนนี้ฮีนนี่คือว่ารู้สึกว่าหลายขึ้นหลายขึ้นนะ มัน
ช้าแล้วนาเนี่ย
อันแบบว่าตะเวนมันเริ่มตกเนาะ
แม่น
หินก็ออกล่าแล้วบัดนี้
ปลาดุกปลายังอยู่น้ำถ้ำน้ำฮูเด้
เมือ เมือ
เมือทุกคน มันค่ำแล้ว ปลาเฮาก็ได้คองหนึ่งนะมื้อนี้ หมดหมู่สู่คนเฮาก็ได้คองหนึ่ง ฮะ สมควรอยู่มื้อนี้นะ สมควรเมือ <laughs> สมควรเมือแต่เฮิงแล้วเพิ่นว่า มันบ่ได้ปลา <laughs> ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปปั่นปูปั่นปลากันก่อนทุกคน
เอาเสือขึ้นไป เสือขึ้นไป
ฮะ ทุกคน เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านเฮาก่อนบัดนี้ ยิงไฟเด้อ
สุดยอด
นี่ โอเค เมื่อวานนี่ก็คนบ่มีตา มื้อนี้รถบ่มีตา
ข้าวกระเดียกกระดอเนาะ เออ
โอ้ นี่ตัวใหญ่เดี๋ยว ตัวน้อยนี่
ทีแรกว่าให้พันหนวดปั้น มื้อนี้ปั้นเองเนาะ มื้อนี้เนาะ
โอ้ย ปั้นบ่ได้ใจแล้ว
ปั้นบ่ได้ใจ ต้นปลาต้มปลาเก่งนะ มาปี
ปั้นกันแล้วแล้วได้มื้อนี้
เพราะปลาคอมัน
ปลาคอในว้าวนี่ ปลาคอปลาดุกนี่พอแล้ว เด้เฮาก็เอา ทุกคน ปั่นปูปั่นปลากันกะเรียบร้อยแล้วละ พอดีแบตกล้องกะหมด คลิปนี้วิดีโอนี้บ่าว บอลก็สิได้มอดไว้ส่ำนี้